สวัสดีค่ะ ดิฉันนางมณฑลีพิมพ์เสน ครูกศนตำบลประจำตำบลหนองตะคอง มีบทบาทหน้าที่ที่รับผิดชอบ ในสกรอำเภอละหานทรายดังต่อไปนี้ หนึ่ง การเรียนรู้ตลอดชีวิต สอง การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง สาม การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ จะต้องคำนึงถึงความหลากหลายและความต้องการของผู้เรียนและเปิดโอกาสให้ประชาชนทุกคนได้รับโอกาส เรียนรู้และเป้าหมายและเข้าถึงแหล่งเรียนรู้อย่างทั่วถึง มีความเท่าเทียมกันและเป็นธรรมโดยไม่ไม่เลือกปฏิบัติ แนวทางการดำเนินการเพื่อกระตุ้นให้ประชาชนได้ไปศึกษาหาความรู้ในเรื่องที่ตนเองสนใจ และสร้างสมรรถนะในการเรียนรู้โดยผ่านระบบเทคโนโลยี สารสนเทศที่เป็นปัจจุบันได้ด้วยตนเอง ค้นคว้าหาความรู้ได้ด้วยตนเองอย่างรู้เท่าทัน เช่นการจัดกิจกรรมสื่อสาร จัดกิจกรรมดิจิทัลเรียนรู้ภัยทางออนไลน์ต่างๆ สกรตำบลหนองตะคอง ส่งเสริมภาคีเครือข่ายช่วยจัดกิจกรรมร่วมกัน จัดให้ประชาชนและในชุมชนมีนิสัยรักการอ่าน หรือเรียนรู้รวมทั้งจัดให้มีแหล่งเรียนรู้เสริมการอ่านและการเรียนรู้ในชุมชน โดยได้จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน คือบ้านโนนสวรรค์หมู่ที่เก้า ตำบลหนองตะคอง อำเภอละหานทราย จังหวัดบุรีรัมย์ มีการจัดหมุนเวียนสื่อการอ่านจากห้องสมุดประชาชนอำเภอละหานทราย มอบให้กับบ้านหนังสือชุมชนที่ครั้งที่ออกไปมอบ มอบหมายสื่อกัน สื่อการอ่านและสื่อการเรียนนะคะ ของ ของบ้านหนังสือชุมชน ในรูปแบบที่สอง การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง ให้กับกลุ่มเป้าหมาย ทั้งผู้พลาดโอกาสและผู้ขาดโอกาสทางการศึกษา ให้เกิดการเรียนรู้ด้วยตนเอง กับความต้องการ ความถนัด ความสนใจ สามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกกิจกรรม สามารถนำมาสร้างงาน สร้างรายได้เพื่อพัฒนาความรู้ ความสามารถ กลุ่มวิชาชีพของแต่ละกลุ่ม จะวัดตามรูปแบบกลุ่มสนใจ ชั้นเรียนวิชาชีพ การฝึกอบรมให้ในรูปแบบแผนการเรียนรู้ส่วนบุคคล สกรตำบลหนองตะคองได้จัดกลุ่มวิชาชีพการทำปลาร้าทรงเครื่อง เพื่อการค้าและการทำขนมชั้นจำนวน ห้า ชั่วโมงร้อยละ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ร่วมโครงการมีความรู้ความเข้าใจสามารถนำความรู้ไปไปปฏิบัติจริงและให้มีความเหมาะสมพอดีรู้จักวางแผนงานเห็นคุณค่ามีจิตสำนึกมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนบ้านและน้อมนำสัตว์พระราชาหลักการทรงงานข้อสามขาดทุนคือกำไร มีภูมิปัญญาท้องถิ่น ศึกษาจากวิทยากรวิชาชีพ คือนางสะอาดโนนเสนาและนางรำไพตุ่มหนแย้ม เพื่อให้สอดคล้องกับพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่สิบ สี่ด้าน คือด้านที่สาม ด้านมีงานทำมีอาชีพ ซึ่งเป็นหลักการดำเนินชีวิต ไปสู่ความเจริญก้าวหน้าพร้อมกับความสมดุลและมั่นคงนำไปสู่ความยั่งยืนในการดำรงชีวิตต่อไป รูปแบบที่สาม การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ การศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาการเรียนรู้สำหรับกลุ่มเป้าหมาย ผู้ซึ่งไม่ได้ศึกษาอยู่ในสถานศึกษาเพื่อให้ได้รับคุณวุฒิระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานวิธีการจัดการเรียนรู้และการจัดทำหรือพัฒนาหลักสูตร สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้ตามความถนัดหรือความสนใจของตน โดยการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักสูตรและระยะเวลาของการเรียนให้สอดคล้องกับความจำเป็นและความต้องการของผู้เรียน จำนวนนักศึกษาในภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับม.ต้นจำนวน สิบเก้า คน ระดับม.ปลายจำนวน สามสิบเอ็ด คน รวมมียอดนักศึกษาทั้งหมด ห้าสิบ คน มียอดนักศึกษาเข้าสอบภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีนักศึกษาเข้าสอบทั้งหมด สี่สิบ คน ขาดสอบ สิบ คน คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ แปดสิบจุดศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ จำนวนนักศึกษาเข้าสอบทดสอบความรู้ระดับชาติ เอ็น เน็ต ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับม.ต้นมี หก คน เข้าสอบ หก คน คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ระดับม.ปลายมี เจ็ด คน เข้าสอบ ห้า คน ขาดสอบ สอง คน คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ รวมมีนักศึกษาทั้งหมด สิบสาม คน เข้าสอบ สิบเอ็ด คน ขาดสอบ สอง คน คิดเป็นเปอร์เซ็นต์รวมที่ แปดสิบสี่จุดหกหกเปอร์เซ็นต์ ผลงานที่ดีด้าน Best Practice คือการแปรรูปผลิตภัณฑ์การทอเสื่อกก โดยสกรตำบลหนองตะคองได้มีการส่งเสริมด้านอาชีพให้กับประชาชนในเขตพื้นที่ตำบลหนองตะคองได้โดยการนำวัตถุดิบในพื้นที่คือการนำต้นไหลและต้นกกนำมาเพื่อมาทอเสื่อและนำเสื่อนั้นมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์การทอเสื่อกก ส่วนผลงานที่ดีในการทำงานก็คือการร่วมกลุ่มกับกลุ่มเครือข่าย โดยการเข้าไปส่งเสริมกลุ่มอาชีพให้ประชาชนมีรายได้ให้กับประชาชนในตำบล คือกลุ่มการทำปลาร้าทรงเครื่องเพื่อการค้า โดยมีนางสะอาดโนเสนาเป็นวิทยากร มาให้ความรู้ทางกลุ่มอาชีพ เป็นการเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายในครัวเรือนของกลุ่มประชาชนตำบลหนองตะคอง ที่ดิฉันได้ดูแลในเขตพื้นที่ที่ดิฉันรับผิดชอบ ดิฉันนางมณฑลีพิมพ์เสนขอจบการนำเสนอการประเมินพนักงานราชการครั้งที่สองไว้เพียงแค่นี้ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ